สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 19:48 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางเฮเลเนอร์ บุตลิเกอร์ อาร์ติเอดา เอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นายอเล็ก อาร์ติเอดาคู่สมรสเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา 19:57 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายชองปอลเซนิงเกอร์ เอกอัครราชทูตราชรัฐลักเซมเบิร์กประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางลูอิส โอเคลบลูม ภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย และวันนี้เวลา 18:48 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูร้อนเป็นเครื่องทรงฤดูฝน ถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ซึ่งพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรในแต่ละปีมีกำหนดเวลาดังนี้ ฤดูร้อนกำหนดวันแรม1ค่ำเดือน4ฤดูฝนกำหนดวันแรม1ค่ำเดือน8หากปีใดเป็นปีอธิกมาสจะเลื่อนเป็นวันแรม1ค่ำเดือน8หลังซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาของทุกปี และฤดูหนาวกำหนดวันแรม1ค่ำเดือน12สำหรับเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทั้ง3ฤดูในปัจจุบันเมื่อปี 2539 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้รัฐบาลโดยกรมธนารักษ์สร้างเครื่องทรงชุดใหม่ทดแทนชุดเดิมที่มีอายุกว่า 200 ปี และเครื่องทรงบางส่วนที่ชำรุดให้มีลักษณะถูกต้องงดงามตามมาตรฐานศิลปะไทยมีความเหมือนหรือใกล้เคียงกับเครื่องทรงชุดเดิมมากที่สุด ซึ่งเครื่องทรงฤดูฝนมีลักษณะเป็นเครื่องทรงห่มดองหรือห่มเฉียงทำด้วยทองคำเป็นกาบจำหลักลายพุ่มข้าวบินส่วนพระศกทำด้วยทองคำลงยาพระเกศาเวียนเป็นทักษิณาวัตรประดับด้วยนิล โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำพระมหาสังเพชรน้อยแก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และพระราชทานน้ำสังนครแก่พระราชวงศ์กับทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์ที่สงแก่ข้าราชการที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทภายในพระอุโบสถ เสร็จแล้วพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนครบ3รอบและเจิมที่ฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วทรงพระสุหร่ายน้ำพระพุทธมนต์สงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐฝรั่งเศส วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐฝรั่งเศสซึ่งตรงกับวันที่ 14 กรกฎาคม 2565 ความว่า พณท่านนายเอมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสกรุงปารีสในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐฝรั่งเศสข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวฝรั่งเศสประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ประเทศไทยและสาธารณรัฐฝรั่งเศสมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและจริงใจต่อกันมาอย่างยาวนาน มิตรภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาและได้แผ่ขยายออกไปในทุกๆด้านทุกระดับ อีกทั้งความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันยังคงเข้มแข็งอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าการลงทุนวัฒนธรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่นเดียวกับการร่วมกันยืนหยัดอย่างมั่นคงในการเผชิญกับความท้าทายทั้งหลายต่อประชาคมโลกไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูภายหลังสถานการณ์โรคระบาดวิกฤตอาหารและพลังงานหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพและความปรารถนาดีซึ่งมีรากฐานทางประวัติศาสตร์ระหว่างกันมาช้านานจะขับเคลื่อนความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศทั้งสองให้เจริญรุดหน้าอันจะนำไปสู่ประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณประจำปีการศึกษา 2561 ถึง 2562 วันนี้เวลา 9:58 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2561 ถึง 2562 การนี้ถวายเกียรติบัตรเมธาจารย์แด่พระครูประยุทธธรรมทัตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดตะโหมดจังหวัดพัทลุงและพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและเกียรติบัตรแก่อาจารย์ตัวอย่างและบุคลากรตัวอย่างของมหาวิทยาลัยทักษิณรวม 9 คน ทั้งนี้ในภาคเช้าได้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2561 ในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน 1,762 คน ซึ่งได้พระราชทานพระราโชวาทมีความตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทุกคนยังมีหน้าที่สำคัญอีกประการหนึ่งอันพึงระลึกไว้เป็นนิจคือหน้าที่ในฐานะที่เป็นพลเมืองของประเทศอันได้แก่การดำรงตนเป็นพลเมืองดี ผู้ที่เป็นพลเมืองดีนั้นหมายถึงผู้ที่ประพฤติตนปฏิบัติงานเป็นประโยชน์และเป็นธรรมทั้งต่อตนเองและส่วนรวม การจะทำให้ได้ดังที่กล่าวต้องอาศัยคุณธรรมเป็นเครื่องกำกับความคิดจิตใจได้แก่คารวธรรมสามัคคีธรรมและปัญญาธรรม คารวธรรมหมายถึงความเคารพ คือต้องรู้จักเคารพตนเอง เคารพผู้อื่น เคารพกฎกติกาของสังคม และเคารพสิ่งที่ดีงามถูกต้อง สามัคคีธรรมหมายถึงความพร้อมเพรียงปรองดองกัน คือต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ร่วมแรงร่วมใจกัน ปฏิบัติสิ่งที่พิจารณาแล้วว่านำมาซึ่งความดีความเจริญปัญญาธรรมหมายถึงความรู้ความฉลาด คือต้องรู้จักคิดพิจารณาสิ่งต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ด้วยใจเที่ยงตรงเป็นกลาง ปราศจากอคติ อันจะช่วยให้การประพฤติตนปฏิบัติงานทุกอย่างเป็นประโยชน์และเป็นธรรมอย่างแท้จริง สำหรับในภาคบ่ายพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 จำนวน 1,773 คน โดยพระราโชวาทที่พระราชทานแก่บัณฑิตมีความตอนหนึ่งว่า ความสุขความเจริญที่แท้ย่อมเกิดจากการกระทำที่มีลักษณะเป็นการสร้างสรรค์มิใช่การทำลาย บัณฑิตทุกคนไม่ว่าจะทำการใดจึงต้องคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนว่าเป็นคุณหรือเป็นโทษ เป็นประโยชน์หรือมิใช่ประโยชน์ เป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม แล้วมุ่งประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์และเป็นธรรมเท่านั้น ในขณะเดียวกันก็ประกอบกิจการงานด้วยความเอาใจใส่ระมัดระวัง หมั่นทบทวนความรู้และแสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วนำความรู้ความสามารถมาใช้ปรับปรุงส่วนที่ควรปรับปรุงให้ดีขึ้น และส่งเสริมส่วนที่ควรส่งเสริมให้บริบูรณ์ ถ้าทำได้ดังนี้ บัณฑิตก็จะเป็นผู้ประพฤติตนปฏิบัติงานแต่ในทางสร้างสรรค์ ซึ่งสามารถป้องกันความผิดพลาดและเสื่อมเสียทั้งปวงได้อย่างดีที่สุด แต่ละคนก็จะมีความสุขความเจริญที่แท้จริง ทั้งในชีวิตและกิจการงาน หลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรนิสิตทุนมูลนิธิชัยพัฒนามหาวิทยาลัยทักษิณเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา ซึ่งเป็นนิสิตในโครงการพัฒนาศักยภาพโรงเรียนในพระราชดำริและโรงเรียนขาดแคลนในพื้นที่การศึกษา 4 จังหวัดภาคใต้ที่มหาวิทยาลัยได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานทุนจากมูลนิธิชัยพัฒนาปีละ 2-3 ทุนให้กับนักเรียน โดยปีการศึกษา 2565 ได้พระราชทานทุนจำนวน 4 ทุน นิสิตทุนทุกคนมีผลการเรียนระดับดีและมีความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนเพื่อสนองพระปณิธานและพระมหากรุณาธิคุณ ผู้สำเร็จการศึกษาแล้วได้บรรจุเป็นข้าราชการครูในภูมิลำเนาเดิมเพื่อร่วมพัฒนาท้องถิ่นต่อไป
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานทางด้านสัตวแพทย์ในการผ่าตัดทำหมันและรักษาสุนัข วันนี้เวลา 7:59 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมเพื่อผ่าตัดทำหมันสุนัขชื่อมาตินพันธุ์ผสมเพศผู้อายุ 7 เดือนและสุนัขชื่อนำโชคพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกเพศผู้อายุ 1 ปีซึ่งการทำหมันสุนัขเพศผู้ก่อนเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์จะช่วยป้องกันการเกิดโรคต่อมลูกหมากโตและอักเสบ อีกทั้งเป็นการควบคุมการขยายพันธุ์ของสุนัขตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้ารวมทั้งสุนัขชื่อเมาพันธุ์ผสมเพศผู้อายุ 4 เดือนที่เข้ารับการรักษาผ่าตัดแก้ไขภาวะขากรรไกรล่างหัก จากอุบัติเหตุโดนรถชนด้วยการใช้วัสดุยึดเพื่อลดการเคลื่อนของขากรรไกร ในการนี้ทรงวางยาสลบสุนัขด้วยยานำสลบและการให้ยาสลบเข้าหลอดเลือดพร้อมกับทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด โดยทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองผ่านจอมอนิเตอร์ ทั้งนี้การวางยาสลบในลูกสัตว์ที่ได้รับอุบัติเหตุต้องมีการติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีความไวต่อยาสลบไม่เท่ากันโดยทรงเลือกใช้ยาสลบที่มีความปลอดภัยสูงและฟื้นตัวได้รวดเร็วเพื่อป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2565 วันนี้เวลา 7 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านหญิงศรีสว่างวงศ์บุญจิตราดุลไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2565 ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์ 50 รูปจากวัดต่างๆเข้าไปรับพระราชทานอาหารบิณฑบาตของหลวงในพระบรมมหาราชวังตามราชประเพณี
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม 2565
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณกมลวรรณ สุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ